สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร คลิปนี้ค่ะดวงการงานการเงินโชคลาภและก็ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกร ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะก็ไว้ดูกันเป็นแนวทางนะคะ ว่าจะต้องจัดการอะไรยังไงนะจะมีสิ่งดีๆสิ่งไหนเกิดขึ้นบ้างนะคะ ชาวราศีมังกรคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนาเลยนะคะ กดเข้าไปดูที่ใต้คลิปจะมีรายละเอียดเรื่องราศีเรื่องลัคนาบอกด้วยนะคะ ลองเข้าไปอ่านกันดู เอาละ แม่หมอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามแล้ว ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมโดยตลอดนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วย มาดูการงานกันก่อน การงานนะคะ ถือว่า ชาวราศีมังกรจะโดดเด่นที่สุดเรื่องความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ความช่วยเหลือความร่วมมือนะคะ ในการทำงานเนี่ย คือ คือต้องบอกว่าทุกท่านทุกราศีเนี่ย มันจะต้องคือมันไม่มีที่ช่วงเดือนไหนที่มันจะไม่เป็นไม่มีปัญหาอะไรเลย มันไม่มีนะคะ แต่ว่าสำหรับชาวราศีมังกรเองนะ เดือนนี้คุณจะเด่นในเรื่องที่ว่ามันอาจจะมีปัญหาจุกจิกบ้างเล็กๆน้อยๆ ความคิดเห็นเราความคิดเห็นหุ้นส่วน ความคิดเห็นเพื่อนร่วมงานนะ อาจจะไม่ตรงกันนะคะ แต่ว่ามันจะสามารถตกลงได้นะคะ เราช่วยเขาเขาช่วยเราถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ สมมุติว่าเรารู้สึกว่าเออตอนเนี้ยวันเนี้ยเรามีปัญหา อันนี้เราจัดการไม่ได้ เออนี่นู่นนี่นั่นนะคะ ไปแบบว่าไปขอความช่วยเหลือจากใครเขาก็จะให้ความช่วยเหลือคุณนะคะ ถึงแม้ความคิดเห็นไม่ตรงกัน คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า แหมเนี่ยเพิ่งมีปากเสียงกันไป เพิ่งเห็นไม่ตรงกัน เพิ่งแบบว่าเถียงกันในที่ประชุมอะไรเงี้ย เขาจะช่วยเราเหรอ ช่วยนะคะ เพื่อนร่วมงานคนรอบข้างคุณพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือนะ ผู้หลักผู้ใหญ่เองก็ยังอยู่ข้างคุณอยู่นะคะ แล้วตัวคุณเองนะ อาจจะต้องเอ่อ คือจริงๆคุณเป็นคนเก่ง คุณสามารถจัดการได้ทุกอย่างแหละ แต่จริงๆในใจลึกๆเราในความเก่งในความมั่นอกมั่นใจมันมีความกังวลใจอยู่ด้วยนะคะ อาจจะกังวลใจว่าเอ๊ะที่ทำไปมันจะสำเร็จหรือเปล่า หรือบางทีอาจจะรู้สึกกังวลใจในการที่จะไปขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ไม่ต้องห่วงนะคะ ทุกคนพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณพร้อมที่จะให้กำลังใจ เพราะฉะนั้นนะไม่ต้องห่วงนะคะ แค่ทำงานในหน้าที่เราให้เต็มที่ แล้วก็ทุกอย่างจะสำเร็จคือบางทีช่วงภายในระหว่างเดือนพฤษภาคมนะมันอาจจะมีแบบว่าเออมีปัญหาจุกจิกนู่นนี่นั่นบ้าง แต่ท้ายที่สุดแล้ว นะคะ เอ่อจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จและคุณจะจัดการทุกอย่างได้ตามใจคุณเลยนะคะ สมกับที่ความทุ่มเทของคุณเลยนะ เอาเป็นว่าไม่ต้องกังวลใจ คือบางทีคิดเยอะคิดมาก <laughs> คิดเยอะคิดมากเพราะไม่มั่นใจนะคะ ขอให้เชื่อคุณเก่ง แล้วอย่าลืมนะเด่นที่สุดคือคนที่จะให้ความช่วยเหลือไม่เหมาะรู้สึกว่ามันเบี้ยวๆอะค่ะ สายตาเอียง อ่ะ โอเค มาดูเรื่องการเงินนะคะ การเงินค่ะ มันอาจจะดูนิ่งๆเนาะไพ่เงินไพ่เหรียญที่ขึ้นมาเนี่ยนะคะมีเด็กเหรียญสี่เหรียญนะคะการเงินนิ่งๆแต่ว่านะคะมันมี justice ขึ้นมาด้วย justice บ่งบอกถึงการเงินที่คุณจะสามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้มันสมดุลได้รายรับเท่านี้เก็บเท่านี้จ่ายเท่านี้คุณจะมีการวางแผนการเงินที่ดีแล้วก็รัดกุมมากด้วยแต่ทีนี้เงินมันอาจจะมีความล่าช้านะคะนะมีความล่าช้าก็จะผิดแผนบ้างเล็กน้อย เออผิดแผนบ้างเล็กน้อยคือช่วงที่เราต้องจ่ายเงินดันยังไม่มาประมาณนี้อาจจะต้องมีการแบบว่าเออหยิบเอาเงินสำรองมาใช้ก่อนหรืออะไรทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าเออไม่สบายใจก็มีเครียดมีกดดันบ้างแต่ว่าอย่าห่วงนะคะทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีเพราะว่าหนึ่งนะคุณมีการวางแผนที่ดีมีการจัดการที่ดีแล้วก็คุณมีความสามารถในการที่เมื่อไหร่ก็ตามแต่นะคะที่คุณมีปัญหาคุณจะรู้ว่าคุณจะแก้ไขปัญหาอย่างไรพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลเป็นคนที่ที่คุณจะไม่ใช้อารมณ์นะนะคะคุณจะใช้เหตุใช้ผลในขณะเดียวกันนะคะท่านไหนที่มีเรื่องของคดีความการฟ้องร้องที่ที่ต้องมีเรื่องอาจจะเป็นการฟ้องแพ่งเรียกร้องค่าเสียหายเรียกร้องค่าตอบแทนที่เป็นเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีโอกาสที่จะได้รับความยุติธรรมแต่ว่าจะช้าหน่อยนะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วนะได้แน่ๆนะคะ ช่วงเดือนพฤษภาคมโอกาสจะชนะคดีความโอกาสจะได้รับความยุติธรรมมีนะเพียงแต่ว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเราเราเครียดเราไม่สบายใจก็ตั้งสติดีๆนะคะแก้ไขปัญหาเท่าที่ทำได้แล้วก็ใช้เหตุใช้ผลให้เยอะๆนะคะ ทีนี้เรื่องของเอ่อโชคลาภนะคะ โชคลาภของคุณมาจากการทุ่มเททำงานอย่างหนักนะคะ <laughs> เออเรื่องของการเสี่ยงโชคมันไม่เด่นชาวราศีมังกรต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะเพราะฉะนั้น งดได้ก็งดนะคะการเสี่ยงโชคบางท่านบอกว่างดไม่ได้นะคะมันต้องสักแบบว่า หนึ่งพฤษภาคมก็สักใบนะสิบหกพฤษภาคมก็สักใบเอาเป็นว่า บางทีนะคะ สิ่งที่จะคอยเอ่อที่จะช่วยเสริมดวงของคุณอาจจะเป็นหนึ่งละลูกหลานบริวารนะลูกหลานบริวารเสริมดวงอย่างไรอ่ะซื้อตามที่ลูกหลานเขาหยิบให้เขาหยิบใบไหนให้เราก็ใบนั้นแหละหรือให้ลูกหลานบริวารไปซื้อให้หรือบางทีโชคลาภอาจจะมาจากการเดินทางเราอาจจะซื้อในช่วงของที่ช่วงที่เราเดินทางหรือเราไปติดต่อประสานงานเรื่องโน้นเรื่องนี้คือไม่ได้อยู่กับที่ไม่ได้อยู่ในออฟฟิศเราสมมติว่าเราไปคุยงานหรือไปไปประชุมไปติดต่องานอยู่ที่สถานที่ใดสถานที่หนึ่งเออแถวนั้นเขามีแผงขายอ่ะซื้อซะหน่อยตรงนั้นแหละเออเนี่ยอาจจะช่วยเสริมดวงโชคลาภของเราขึ้นมาได้นะคะให้กำลังใจชาวราศีมังกรนะคะ สภาพจิตใจสำคัญนะคะอย่าไปคิดอะไรที่มันทำให้เราเสียสุขภาพจิต มาดูความรักกันค่ะ คนโสดก่อนก็แล้วกันนะคะ คนโสดราศีมังกร อืม มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่ๆ มีคนใหม่ๆเข้ามาพูดเข้ามาคุยนะคะ อ่ามีโอกาสที่จะมีทั้งคนใหม่เข้ามาคุย ซึ่งคนใหม่นั้นอาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักนะคะ เป็นคนที่เอ่อเคยคุยคุยกันมาก่อน แต่อาจจะไม่ได้จีบกัน หรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่านะ คนที่ทำงานเก่า หรือคนในอดีตของคุณนะคะ วนเวียนกลับมาพูดคุยกันอีกครั้ง หรืออาจจะเป็นแฟนเก่าที่เลิกลากันไปนะคะ ได้กลับมาพูดคุย ได้มาเคลียร์นะคะ ส่วนที่จะสานสัมพันธ์ต่อไปได้มากน้อยแค่ไหนต้องดูกันไปในระยะยาว เพราะว่าตัวคุณเองคุณรู้สึกเหมือนกับว่า เออ ฉัน ฉันอยู่แบบนี้ดีแล้วนะ เออ ฉันอยู่แบบนี้ดีแล้วนะ บางทีคุณออฟก็อาจจะอยากทิ้งอดีต แล้วก็พยายามที่จะ move on พยายามที่จะ เอ่อ คือแม่หมอมองว่าคุณอยากจะรอคนที่ใช่อ่ะ คุณมีสเปคของคุณนะ แล้วคุณอาจจะไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง คุณอาโอเคละนะคะ เอ่อ เรามีเป้าหมายในชีวิตที่ต้องทำ ทำงานเยอะ ทำงานหนัก แล้วต้องสร้างชีวิตของเราให้ดี แต่ว่าเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง ใครมาคุยเราก็คุยนะ พร้อมเปิดใจคุย แต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่ถูกใจคุณนะ คุณก็ไม่คบนะ หรือบางคนนะ คนที่เขามาคุยกับคุณเนี่ย มันมีความแตกต่างจากคุณเยอะ ไม่บางทีก็อายุห่างกัน บางทีหน้าที่การงานไปคนละสายเลย นิสัยใจคอไปคนละอย่างนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันจะปรับตัวเข้าหากันได้หรือเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆนะคะ มีโอกาสที่จะเจอรักต่างวัยด้วย มีโอกาสที่จะเจอคนที่อาจจะไม่ใช่สเปคเรา แต่ว่าก็ให้โอกาสเขาก็ได้นะคะนะ ตั้งแต่ช่วงครึ่งเดือนแรกเลยนะ <laughs> ตั้งแต่ช่วงครึ่งเดือนแรกเลย มีโอกาสที่จะ มีคนเข้ามาคุยนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องดูแลตัวเองให้ดีมากกว่าปกติในเดือนพฤษภาคม ถ้าเรารู้สึกว่าเออปล่อยปละละเลยตัวเองดูแล้วก็อ่ะนะเปลี่ยน สไตล์หน่อยนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมปรับเปลี่ยนสไตล์ไปนะ ทำตัวให้มีชีวิตชีวานะคะ เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ คนใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ แม่หมอมองว่ามีโอกาสสานสัมพันธ์ได้อยู่นะนะคะ โอเค มาดูคนที่มีแฟนนะคะ มีแฟน มีคนคบ มีคนคุย ขอพูดถึงชาวราศีมังกรที่มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเนาะ พฤษภาคมนี้ อาจจะไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะ ในเดือนพฤษภาคม เพราะรู้สึกเหมือนกับว่าอาจจะมีเรื่องของความตึงเครียดบ้างเล็กน้อยนะคะ ความตึงเครียดนะคะ การพยายามที่จะ ควบคุมกันและกันนะคะ เช่น แฟนทำงานเยอะ แฟนไม่ค่อยเอาใจใส่เรา เราอาจจะพยายามที่จะควบคุมเขา เออ ทำไมเขาไม่คุยไม่สนใจเรา เราจะมีการปะทะคารมนะคะ อาจจะมีเรื่องของความหึงหวง มีเรื่องของการใช้อารมณ์ที่มากกว่าปกติ นะ เช่นนะ เออ ทำไมเธอไม่ทำแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หงุดหงิดใส่กัน พอหงุดหงิดใส่กันจากเรื่องเล็กๆนะคะ จากเรื่องเล็กๆมันจะขยายได้นะคะ แต่ถามว่า เออ ถ้าเรื่องเล็กมันขยายอาจจะถึงขั้นเลิกลาไหม ไม่นะคะ ไม่เลิกหรอก นะ ไม่เลิกหรอก คือ คือเพียงแต่ว่าทั้งคุณทั้งแฟนคุณมันจะมีอารมณ์แบบอารมณ์หนึ่งละ เราอาจจะรู้สึกว่าเบื่อทำไมเขาทำแบบนี้เขาก็เบื่อว่าทำไมเราต้องใช้อารมณ์แบบนี้แล้วก็มีอารมณ์แบบอยากที่จะเราก็อยากควบคุมเขาได้เราอยากให้เขาเชื่อในสิ่งที่เราบอกเราอยากให้เขาทำในสิ่งที่เราอยากให้ทำเขาก็อยากให้เราทำในสิ่งที่เขาอยากให้เราทำนะคะต่างคนต่างเชื่อมั่นในตัวเองต่างคนต่างเอาความคิดและความต้องการของตัวเองเป็นใหญ่เพราะฉะนั้นฝากชาวราศีมังกรไปคิดไปพิจารณาว่าเราจะยอมลงให้เขาได้ไหมนะคะถ้าคาดหวังให้เขาลงให้เราคาดหวังให้เขาตามใจเรานี่น่าจะยากหน่อยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องปรับที่ตัวเราเองด้วยนะคะ อารมณ์เย็นๆลงควบคุมคำพูดคำจาอย่าใช้คำพูดที่มันรุนแรงถ้าเรารู้สึกเหมือนกับว่าเรา เราโมโหเราหงุดหงิดก็พยายามอยู่คนเดียวพยายามหลบนะคะหลบเลี่ยงการเผชิญหน้าแม่หมอมองว่าน่าจะทำให้ทุกอย่างมันมันผ่านไปได้ดีนะคะหลบหลีกเลี่ยงการที่จะเผชิญหน้าในช่วงที่อารมณ์เราหงุดหงิดร้อนคือช่วงอารมณ์ขึ้นน่ะหลบหลบไปก่อนนะคะไม่ใช่อารมณ์ขึ้นแล้วก็รีบโทรรีบคุยอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเดี๋ยวจะมันจะพังนะคะ แต่ประคองได้อยู่นะไม่ต้องห่วง ชาวราศีมังกรที่มีปัญหากันมาก่อนหน้าแล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันหรือเปล่านะคะจะรักกันเหมือนเดิมไหม ไพ่ออกมาดีมากชาวราศีมังกรแม่หมออยากจะบอกว่ามีโอกาสตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะตั้งแต่ต้นเดือนเลยคุณมีคุณกับแฟนคุณมีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจนะไม่เราทักหาเขาก็เขาทักหาเราเราอาจจะรอดูท่าทีเขาก่อนก็ได้เขาอาจจะกำลังพยายามที่จะหาวิธีที่จะที่จะมาทักมาพูดมาคุยกับเราต้องบอกว่าใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างอีโก้จัดนะคะเพราะฉะนั้นมันต้องมันต้องมีเหลี่ยมมีมุมในการที่จะ <laughs> ที่จะมามาคุยมาปรับความเข้าใจโดยไม่เสียหน้าเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราเราก็ต้องเปิดโอกาสให้เขาเอ่อหรือบางทีอาจจะใช้คนในครอบครัวนะคะช่วงวันรวมญาติคนในครอบครัวเพื่อนฝูงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะมันต้องมีตัวกลางที่จะทำให้เราได้คุยกับเขาโดยที่ว่าต่างคนต่างไม่เสียหน้าในการมาปรับความเข้าใจ ภายในครึ่งเดือนแรกวันไหนก็ได้นะคะตั้งแต่สัปดาห์แรกสัปดาห์ที่สองได้หมดเลยนะคะต้องคุยภายในช่วงครึ่งเดือนแรกนะเพราะถ้าคุณไม่คุยคุณไม่เคลียร์กันช่วงครึ่งเดือนแรกนะพอครึ่งเดือนหลังก็จะเริ่มละจะเริ่มห่างจะเริ่มคนโน้นต้องเดินทางไปทำงานนู่นนี่นั่นเอาจะยากละนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรครึ่งเดือนแรกคุณต้องคุยต้องปรับความเข้าใจมีโอกาสที่จะกลับมารักกันเหมือนเดิมวนเวียนกลับมาอีกนะคะหนีกันไม่พ้นหรอกนะชาวราศีมังกรแม่หมอต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะมีโอกาสที่คุณจะได้ปรับความเข้าใจมาพูดมาคุยกันแล้วก็ช่วยกันแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งว่าบางท่านบอกว่าปัญหามันหนักคงแก้ไม่ได้ถึงแก้ไม่ได้แต่เมื่อคุณได้ปรับความเข้าใจคุณได้มาพูดมาคุยกันคุณจะเข้าใจกันมากขึ้นความรักความรู้สึกดีการที่อยากใช้เวลาร่วมกันมันจะทำให้ต่างฝ่ายต่างมีความสุขแล้วก็เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะต้องพูดต้องคุยเท่านั้นนะคะมันมีไพ่ The Magician ขึ้นมาด้วยไม่ว่าจะยากลำบากยังไงคุณต้องได้คุยกับเขาให้ได้ภายในเดือนนี้อย่าปล่อยให้พฤษภาคมผ่านไปโดยที่ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างเฉยเด็ดขาดนะคะโอเคให้กำลังใจคน ชาวราศีมังกรนะคะ คนที่มีปัญหาเนี่ยดีดีนะคะ จะกลับมามีความสุขอีกครั้งแล้วนะคะ โอกาสหน้าค่ะ ค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้แม่หมอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ